สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของสลากการกุศล เป็นรอบที่ต้องวิเคราะห์ของสลากการกุศลเป็นรูปจริง เป็นรูปจริงผมถ่ายมา แล้วก็มีชุดที่ 10 แล้วก็ชุดที่ 09 ในคลิปเกริ่นในคลิปแรกของงวดนี้เนาะ ก็ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้ดูเนาะ พวกเราน่าจะไปสังเกตมาพอสมควร แล้วก็พูดไปเกริ่นไปหน่อยหนึ่งแนวทาง พูดไปแนวทางของเราดูงวดที่แล้วเป็นมาตรฐานก็แล้วกัน เป็นบรรทัดฐานเนาะ ก็ที่เห็นชัดๆ ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่ออกนะ ตรงนี้ไม่ออก แล้วก็เป็นพูดเป็น 05 อะไรนี่ไม่มี ที่ออกก็คือออกในของลักษณะจำนวนคน จำนวนลักษณะ แล้วก็ลักษณะในรูปนี่แหละ ก็มี 4 เนาะ แล้วก็มี 4 2 4 6 2 4 6 มีชุดนี้เป็น 2 คนเนาะ ชุดนี้ 4 คน แล้วก็แถวเรียงกันอยู่นี่เป็น 6 คน 2 4 6 ในลักษณะของเลขบนเราคือมันเป็นงวดแรก งวดที่แล้วเป็นงวดแรก รอบนี้เราเอางวดที่ผ่านมาเป็นบรรทัดฐานก่อน เป็นบรรทัดฐานก่อน จะแตกออกไปในลักษณะแขนงไหน เราก็ค่อยมาดูกันอีกงวดนี้เนาะ แล้วก็มีคนอยู่ข้างบนนี่ตัวใหญ่ๆ อยู่ข้างหลัง ข้างหลังก็คือข้างล่างมีอะไร มี 1 ใช่ไหม มี 1 คนก็มี 1 ล่างใช่ไหม ข้างหลังก็ข้างล่าง หลังล่าง 1 อยู่ข้างหน้ามี 6 มีชุด 4 ชุด 2 อันนี้ครบแล้วนะ ครบแล้ว ครบในส่วน 3 ตัวบน แล้วก็มีได้ล่างมา 1 ตัวเนาะ ชุดนี้ตัวเลขนี้ที่เราเห็นลักษณะคล้ายตัวเลขไม่ออก แล้วก็มีตรงนี้ แต่ตรงนี้น่ะ น่าจะใช่แหละเนาะ ที่เป็นดำๆ มีส่วนคล้าย มีส่วนคล้ายเนาะ มีส่วนคล้าย เนี่ยตรงรองเท้าเนี่ยที่บอกว่าเป็น 97 97 ก็เป็นลักษณะเหมือน 91 นั่นแหละ คล้ายๆ อันนี้คือมาตรฐานงวดที่แล้ว มาตรฐานงวดที่แล้ว แล้วทีนี้มางวดนี้ เรามาสังเกตดูงวดนี้ ลองเอามาตรฐานเดียวกับงวดที่แล้วมาดู แล้วเราเห็นอะไร เราก็ดูจำนวนคนก่อน จำนวนคนมี 7 ใช่ไหม แต่ 7 นั้นไม่มี แต่งวดนี้ก็อาจจะมี 7 คือเราคาดการณ์ไว้ก่อน ส่วนจำนวนข้างล่าง งวดที่แล้วมี 2 4 แล้วก็ 6 ใช่ไหม เรามาดูงวดนี้ มี 2 ไหมมี 2 2 คนนี้อันนี้ 2 นะเป็นกิจกรรมร่วมกันนะเหมือนคนถือกระเป๋าลากกระเป๋าเด็กอ่ะเน้นลากกระเป๋าลักษณะเดียวกัน กิจกรรมก็คือเหมือนกัน อันนี้ 2ตรงนี้ 3ตรงนี้เป็น 3 คนแล้วก็ 5 มี 2 3 5นะตรงนี้นะมี 2 มี 3 แล้วก็มี 5ถ้ามาตรฐานเดียวกับงวดที่แล้วนะ ตรงนี้คือ 2 3 5 2 3 5หรือจะมี 4หรืออาจจะมีกรอบมี 4หรือจะดูคนยืน อันนี้ยืน 4ยืน 4นั่ง 1ถ้ามาตรฐานงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็คือยืนหมดเลย ก็ยืนหมดเลย ก็อาจเป็นไปได้ยืน แต่อันนี้มียืน 4มี 3มี 4มียืนแล้วก็มีนั่งคนหนึ่ง อันนี้นะคือปัญหาส่วน 2 คนด้านหลังก็ 2 ล่างใช่ไหม2 ล่าง ก็อาจจะมี2 ล่าง 2 อยู่ข้างหลัง ถ้ามาตรฐานงวดที่แล้วนะ ถ้ามาตรฐานงวดที่แล้วก็ประมาณ มี 1 ล่างใช่ไหมงวดที่แล้ว 1 ล่างอันนี้ก็กลายเป็น 2 ล่างซะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยแหละอาจจะคือมันต่างไป ตรงนี้ 2 คนก็จริงแต่ว่ามีคนยืนอยู่ 3 อยู่ 4 คน แล้วก็แยกมากลุ่มนี้ 3 คน นั่น นี่แหละมันความยากมันก็จะ เปลี่ยนไปอย่างนี้แต่คนเนี้ยคนเดิมเพียงแต่หันข้างเฉยๆจับมุมเดิมตรงเดิม คนเดิมแต่ลักษณะนักเรียนน่าจะเป็น โตขึ้นเนาะงวดที่แล้วยังเป็นเด็กอยู่แต่งวดนี้ มีเนคไทมีอะไรนักเรียนก็น่าจะ โตขึ้นลักษณะเหมือนโตขึ้นเนาะ แล้วก็มีข้อความนี่เหมือนเดิม และตรงนี้ก็ข้อความเหมือนเดิม1ทุน1อำเภอ1ทุนการศึกษาโอดอท ซัมเมอร์แคมป์ค่ายแห่งโอกาสภาคฤดูร้อนอะไรประมาณนี้ข้อความเหมือนเดิม ข้อความเหมือนเดิมเลย จะเอายังไงดีแต่ว่าอย่างเงี้ยผมก็ว่าอาจจะมีสีมันมีสีนั่นแหละแต่สียืนนั่นแหละสียืนก็ได้อาจจะเป็นสียืน อาจจะแยกมายังไงสียืนมีนั่งอยู่1คน นั่งอยู่1คน กิจกรรมแต่ตรงนี้มี3แต่น่าจะมี3ยังไงแยกมาตรงนี้ก็น่าจะมี3น่าจะมี3โอเค มาตรฐานงวดที่แล้วเนาะ ก็มี5เนาะ มี5มี3แล้วกัน2น่าจะไปข้างหลัง2อยู่ข้างหลัง2ข้างล่างอะไรประมาณนี้ ส่วนมองลักษณะเป็นตัวเลข เหมือนงวดที่แล้วมองเป็นตัวเลข มองเป็นตัวเลขผมก็จะ วาดรูปให้ไม่ทันเดี๋ยวมารอบหน้าอาจจะ วาดรูปให้แต่ว่าเห็น เป็นแนวแนวอยู่เป็นแนวแนวลองดูเป็นแนวแนว งวดที่แล้วเป็นแนว7ก็ไม่มี7เลย แต่งวดนี้ลองดูเป็นแนว แนวเหมือนกันก็แนวมี7นั่นแหละ นี่ก็แนวมี7ตรงนี้แนว7เลย รู้เนาะ รู้ตรงนี้เนี่ยเป็นแนว7แนวเครื่องบินนั่นแหละแนว7ก็ อาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้ ส่วนอื่นๆก็เรามององค์ประกอบ ก็ดูไม่ค่อยเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะ แต่ผม <laughs> เนาะก็ไม่ได้วาดรูปให้คือ เขาก็ มันก็คืองานเขาแหละ มันก็คืองานเนาะแต่ผมมองตรงเนี้ยมันจะเป็นแนว ของตาผมนะผมจะมองเป็น6 7เลยด้วยซ้ำไปเนาะ ตรงนี้ก็แนวเป็น6แนวเป็น6ทึบๆเป็นแนวสี ตรงนี้เป็น7แต่มันจะกั้นอยู่หรือยังไง ตรงนี้6 7ใช่หรือเปล่า อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะแนวสีของกลุ่มเนี้ย เราไม่ต้องดูหัวคนนะเพราะมันมีปีกเครื่องบินมากั้นอยู่ตรงนี้ เราดูตรงนี้ เนี่ยแนวสีเนี่ย6 7ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมเพราะว่า ผมเห็น7ตรงนี้ผมก็มองเป็น7นั่นแหละ เนาะ แล้วก็มี อะไรอีก มี เรามอง มันไปเป็นไปหมดเลยเราจะให้มันเหมือนมันก็เป็นเหมือนเป็นตัวเลขใช่ไหม มันก็ดูยากนี่แหละมันยาก เราก็ต้องดูข่าวสารดูทิศทางด้วยแหละ อันอื่นน่ะพวกเรารู้อยู่เนาะทิศทางข่าวสาร แนวโน้ม จะให้ทำอีกไหมล่ะแนวโน้มอ่ะเอามาทำอีกสัก มีข่าวสารมีอะไรเราก็มารวบทำไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นงวดอ่ะแล้วก็มา ว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงที่มันแนวเดียวกันกับปกสลากหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะมี เอา ดูอีกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็อย่างเงี้ย เรามองเป็น9ได้ไหม มีตัวเลขอยู่เนาะ มองเป็น9มีแว่นตาก็อาจจะมี8มีอะไร ใช่ไหมแต่มันมีตัวเลขอยู่เล็กๆอยู่ตัวเลขหนึ่ง มีตัวเลขเล็กๆอยู่ ชัดอยู่เนาะ ผมอยากให้พวกท่านได้เห็นเพราะว่าผมถ่ายรูปจริงมาแล้วมัน เห็นเนาะ ตรงนี้เป็นเลข3เห็นหรือเปล่า ปลายนิ้วมือผมเนี่ย ทำไมมันชัด <laughs> ทำไมมันเป็นทำไมตัวเลขมันเป็นเลข3แล้ว พวกท่านเห็นไหม ปลายนิ้วมือผมเนี่ยนะผมค้างไว้นี่นะ อ่ะโอเค อันนี้เป็นชุดที่ 9เอาเป็นชุดที่ 9 คือถ้ามันเป็นตัวเลข 3 ชุดอื่นมันก็ต้องเป็นเลข 3 ใช่ไหม มันจะไม่เป็นเลขเดียวใช่ไหม ถ้าเกิดที่กราฟิก เมื่อกี้ชุดที่ 09 นะ อันนี้ชุดที่ 10ดูชุดที่ 10 ตรงจุดเดิม เป็นหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันเหมือนอยู่เนาะ เหมือนไหม เป็นอยู่ มันเป็นเลข 3 อยู่ มันเป็นเลข 3แต่ไม่รู้ 3 อะไร แต่เห็นเลข 3 เฉย 3 เฉยในตรงนี้ โอเค อาจ จะผิดหวังไม่ได้อะไรที่มันตื่นเต้นมากนัก สำหรับคลิปนี้แต่ว่า เราก็ มาสังเกตดู ที่มันคล้ายแหละ 3 ก็น่าจะมี 3 กลุ่มนี้แหละ เนาะอาจจะมี 3 กลุ่มนี้แล้วก็มี 4 หรือเปล่า 4 หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ 2 หรือเปล่าไม่รู้ เนาะเพราะว่ามันมีคนยืนกับคนแต่เป็นกลุ่มทำงานร่วมกันตรงนี้ ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งนั่งหนึ่ง ตรงกลุ่มนี้ 3แต่ในรูปรวมๆอ่ะยืนอ่ะ4แต่ข้างหลังอ่ะมี 2ประมาณนี้เนาะ ก็พอสมควรอาจจะได้อะไรไม่มากแต่ว่าเราก็คือมันเพิ่มเติมมาสลากการกุศลเพิ่มเติมมามันก็มีความยาก มากขึ้นแต่ว่าตัวเลขไม่ได้ต่างกันมากไม่ได้ต่างจากที่พวกเราอันนี้มากเนาะ บางทีเราก็จะไปมองให้มันยากซะ ดูง่ายๆนะมาตรฐานงวดที่แล้วไว้ยังไงเราก็ดู ซะอย่างนั้นแหละแล้วก็ซึ่งเราดูตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ซื้อตอนนี้หรอกผมว่าอาจจะมีซื้อลอตเตอรี่บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าหลักๆก็คงจะต้องดูโค้งสุดท้ายนู่นแหละในส่วนที่พวกเราจะซื้อ เนี่ยผมคิดว่านะเนาะ ก็ หวังว่าพวกเราจะ โชคดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า รายละเอียดเพิ่มเติมแนวโน้มเดี๋ยวก็มาดูทยอยกันอีกสัก 2-3 วัน ก่อนที่จะมีปักหมุดก่อนที่จะหวยจะออก เดี๋ยวมาเพิ่มเติมให้ดูเป็นแนวทางไปด้วยกันเนาะ โอเคขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ